สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วพ่อย่ามาแล้ว อ่ะหิวข้าวเที่ยง มอมเที่ยงบายครับบายบายแล้ว มุยแนวสิเฮ็ดกิน อยู่ไฮอยู่หน้า มื้อนี้พ่อย่าสิปิ้งหนู นะครับหนูรุ่นสองโต เนื้อนุ่มๆอ่ะมาดูองค์ประกอบหลัก อันนี้บักแคนบักแควนบักแควนบักแควนเหนือครับบักแควนเหนือเด้อ อันนี้คือตะไคร้ อันนี้คือกระเทียม แต่ต้นตะไคร้บ่ต้องถิ่มนะครับเด้อต้นนี้สิเฮ็ดแบบท่าน้ำมันย่างกรอบเหมือนหมูหันนะครับเดี๋ยวติดตามว่าขั้นตอนต่อไปสิเป็นแนวใดอ้าว องค์ประกอบของส่วนประกอบก็มีน้ำปลา ชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยบ่แซ่บ ซีอิ๊วจักหน่อยแน่ น้ำมันไปท่าหนัง นะครับ มีรสดีนะครับ เสร็จแล้ว ที่สำคัญ ย่างไม่หีบต้องเป็นไม่หีบเท่านั้นมันจังสิแซ่บของม้วนในย่างเส้นเล็กย่างบ่แซ่บนะครับตอกไม่มัดหีบนะครับเดี๋ยวติดตามต่อไปขออนุญาตโขกเครื่องปรุงสักนิดหนึ่งนะครับลงโขกเลย อ้าว ตำให้ละเอียด อ้าวตอนนี้เครื่องได้แล้วครับ ตำเรียบร้อย ต่อไปคือขั้นตอนสิไปหมักเด้อบาดนี้เด้อหมักใส่เนื้อหนู หนูมันต้องสับเครื่องเขาไม่หีบมันมองงามมันต้องสับเครื่องออกมาซะก่อน ตัวหนึ่งแค่ได้เป็นสองชิ้น อ่าให้ได้แบบนี้ เอาลงกระมังไม่หมัก อ่า สองชิ้น โอ้ยตับขาดเบิดบ่เสียดายสิเด้กินดิบซะบ่ อ่าโอเคขั้นตอนการปรุง อ้าวเครื่องเข้าเตรียมแล้วนี่คือเครื่องที่ตำแล้ว ลงไปเลยเบิดถอดรสดี ทีมเข้าไป อ้าวขวดใส่คักๆมันแสบบักแควนเด้อเป็นความแสบส่วนบุคคลนะครับเด้อบักแควนผมมัก มีหน้าเป็นคนเหนือมักน้ำเพลิน สุรสใส่เข้าไป ใส่หน่อยบ่แซ่บ หัวบ่หล่นหรอกมันหล่นหมดแล้ว อ้าวขั้นตอนต่อไปกะน้ำปลาจักหน่อยนึงเพราะว่าเขานัวรสดีแล้ว อ้าวต่อมากะ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นหรอกซีอิ๊วนั่นเสื่องยี่ห้อไปอยู่ เอาหน่อยนึง อ้าวที่นี่ขั้นตอนการหมักระบาดเนี่ยคน จริงๆอยากใส่มือหยุมพุ่นละครับ เอามือขันเอามันยังเขา หาถุงกันนะเอามือขันเอาซะว่า บาดนี้ก็จังสีขั้นตอนเข้าไปหีบครับผมติดตามกันยาวไปเด้อ อ่ะเดี๋ยวเบื้องตอนขั้นตอนการเข้าหีบครับบาดนี้หลังจากหมักเรียบร้อยนะครับเนาะ มันมีอยู่สองตัวการเข้าหีบอ้าวต่วยจักหน่อยนึงต่วยเอาน้ำนัว น้ำหอมมัน เข้าหีบ แบบนี้นะครับเนาะ อ่า เสร็จแล้วก็ส่วนหาง ส่วนหางหม่อนหางไว้จักหน่อยมันสิลากไฟนะครับเนาะหางมันเหน็บไว้จังซี่ มันสิไปหลุดใส่ไฟมันสิบ่แซ่บส่วนหางนี่ก็แซ่บๆเด้อครับเด้อแซ่บแซ่บหางนี่ หางแซ่บกว่าหมู่ อยากให้มีแต่หางอ่ะ อ้าวเสร็จแล้วก็มัดตอกบาดนี้ครับ นี่ มีจะไหนก็กินจังสันนะครับแต่หันของมักเด้อ มักไผมักมัน อ้าว ส่วนนี้ก็เข้ามา สองตัวเห็ดสองหีบครับ อ่า นี่คืออีกส่วนหาง หางเขากับเน็บไว้คือเก่า จะให้มันออกมาลากไฟ ของเสียบที่หายไป อ่าเสร็จแล้วก็กิ้วตอกบาดนี้ กะละมังที่มักจะถิ่มนะครับเด้อ ตัวนี้ ผมจะเอาน้ำมันเทลงนี้บาทนี่เอาน้ำมันนี่เทลงนี้ แล้วก็สิเอาตัวนี้เป็นตัวปัดบาทนี่เวลาย่างไปก็สิปัดไปเรื่อยปัดไปเรื่อยความแซ่บก็สิคือเก่านะครับติดตามขั้นตอนตอนย่างนะครับเด้อบาท ครับผมหลังจากเข้าหีบเรียบร้อยต่อไปคือขั้นตอนย่างนะครับเด้ อย่างย่างไม่หีบหอมๆ บักแคนบักแคนเหนือสูตรนี้ นะครับอ่าเขาย่าง เดี๋ยวหาใหม่มาขัดมันมันนอนบ่ดี อ้าว ขวนตรวจตรวจ ส่วนที่เครื่องหมักเนาะครับเนาะตัวนี้นะครับตัวนี้บ่ต้องเค็มครับเอาน้ำมันพืชใส่เข้าไป นะครับพร้อมตะไคร้ทุบตัวนี้แหละ นะครับ ในการมาทามัน มันสิขาวมันสีเหลืองมันสีกรอบ นะครับอ่ะประมาณสามสิบนาทีครับบ่โดนติดตามกันยาวไปครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณสิบนาทีครับผมเริ่มเห็นความเหลืองแล้วอ่าเขาก็ใส่วิธีนี่แหละครับ ทาน้ำมันกับเครื่องตำบักแควนนี่แหละครับ ไม่ต้องใส่พริกไทยครับสูตรนี้ นะครับตัวนี้หอมหอมก็แล้วกันนะครับบอกเลยว่าหอม นะครับบริหวงสูตรครับสามารถนำไปเฮ็ดไปกินน้ำได้เลยนะครับเด้อเฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละ แซ่บมักไผมักนะครับเนาะส่วนมากเป็นคนทางเหนือ ทาไปเรื่อยครับ ทาไปเรื่อยๆนะครับ มันสิหนังก็สิกรอบไปเรื่อยนะครับเด้อ โอเคอีกประมาณสิบกว่านาทีคงสิได้กินครับผม โอเคสุกแล้วครับ เหลือง โอ้น้ำลายไหลขออนุญาตปั่นข้าวมีจักบาทครับโดนละทาสามสิบนาที ขอทั้งหางเลยจักบาทเลยจักบาทเนี่ยนะคำใหญ่ๆโอ้ โอ้ เทิงห้อนเทิงแซ่บ หาคนบ่แซ่บกับคนป่วยนะครับบาทนี่มามากินข้าวนำกันครับ โอ้ แซ่บหลาย โอเค เดี๋ยวขออยากกินข้าวจะข้าวครับผม คลิปนี้สำหรับแค่นี้ครับสวัสดีครับฝากกดตามด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วย ช่องผู้ใหญ่ยาสวัสดีครับ